ช่วงนี้มักจะมีกระแสข่าวเกี่ยวกับโรคติดต่อร้ายแรงใหม่ๆออกมาให้คนตื่นตระหนกเสมอ แต่มีอยู่โรคหนึ่งที่ปัจจุบันมันถูกมองข้าม จนเชื้อร้ายตัวนี้เริ่มกลับมาทวงบัลลังก์ยมทูตด้วยการฆ่าชีวิตผู้คนไปไม่น้อย อย่างเช่นเมื่อประมาณ3 ปีก่อน ครอบครัวนี้สูญเสียสมาชิกของบ้านไปถึง2 คน จากวัณโรคดื้อยา ที่สำคัญคือเชื้อร้ายได้แพร่กระจายไปให้กับสมาชิกคนในบ้านด้วย
ตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ยหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรแค่นิดเดียวก็กินยา6 เดือนก็หายแล้ว แต่พอมาที่โรงพยาบาล คือย้ายโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเนี่ยกิน9 เดือนก็หายเป็นปกติเราก็เลยมองเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรน่ากลัว ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่หายดังนั้นก็เรารู้ว่า เราเสี่ยงแล้ว เสี่ยงกับตัวเราด้วยที่เราเป็นคนดูแล แต่เผอิญโชคดีที่ว่า เราเองป้องกันตัวเอง ด้วยการใส่หน้ากาก
เนื้อส่วนสีขาวคือสภาพปอดของคุณทองหล่อถูกเชื้อวัณโรคกินไปเรื่อยเป็นเวลา7 ปีจนในที่สุดเขาก็เสียชีวิตลงหลังจากแพร่เชื้อให้แม่ยายเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
ถ้ายังอยู่ในบ้านเนี่ย ไม่รู้ใครจะติดอีก ก็เลยย้ายค่ะย้ายสามีไปอยู่อีกหลังหนึ่งไปปลูกบ้านอีกหลังหนึ่ง ให้อยู่แล้วคุณแม่ก็อยู่อีกหลังหนึ่ง
เนื่องจากเชื้อวัณโรคสามารถติดต่อง่ายๆทางอากาศทำให้ครอบครัวนี้ต้องแยกกันไปอยู่โดยไม่ตั้งใจ
ที่ต้องแยกสามีออกมาค่ะมาแยกอยู่ต่างหากอีกหลังหนึ่งเนี่ยก็เลยปลูกไว้ให้เขามาอยู่เป็นสัดส่วนคือไม่รวมกัน เพราะเราไม่รู้ว่า เชื้อเนี่ยจะแพร่ไปมากแค่ไหน
ปัจจุบันองค์การอนามัยโลกจัดให้ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 18 ของโลกที่มีผู้ป่วยวัณโรคชนิดรุนแรง และเสียชีวิตไปมากถึง 6-7 พันรายต่อปี ที่สำคัญยังมีผู้ป่วยที่แพทย์ยังไม่เจอตัวและพร้อมจะแพร่เชื้อถึง 25% และนั่นหมายถึงโอกาสเสี่ยงของคนไทยที่จะติดเชื้อก็มีเปอร์เซ็นต์สูงตามไปด้วยนะครับ
ตัวเราเองกลัวเราเริ่มกลัวแล้วเราก็ใส่หน้ากากตลอดแต่ลูกสาวเนี่ยเขาเกรงใจค่ะว่าถ้าเราใส่หน้ากากไปหาเข้าไปหาพ่อเนี่ยกลัวพ่อจะเสียใจว่ารังเกียจหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าใส่หน้ากากเข้าไปหาพ่อ ก็สุดท้ายลูกสาว ก็ติดเชื้อมา
ก็เพราะว่า หนึ่งก็คือเหมือนกลัวพ่อเขาจะเสียใจแบบว่าคิดว่า รังเกียจอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ป้องกันตัวเองมากแล้วก็คิดว่า คือมันเป็นก็เป็นไปก็ไม่เป็นไรรักษาได้อะไรเงี้ยคือคิดอย่างนี้ไม่คิดว่าโรคนี้มันจะแบบร้ายแรงแล้วก็แบบ มันทรมานนะคะที่เป็นค่ะ
ความจริงเชื้อวัณโรคดื้อยาอาจไม่ใช่ประเด็นที่คนสนใจเท่ากับโรคติดต่อร้ายแรงอย่างไข้หวัดเม็กซิโก ที่กำลังพูดถึงกันมากในขณะนี้แต่ด้วยสถิติคนไทยป่วยเป็นโรคนี้มากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะตามที่สาธารณะที่เราใช้ชีวิตดำเนินอยู่เป็นประจำ อย่างเช่นรถประจำทางแท็กซี่ บนฟุตบาท
ค่ารักษาเนี่ยมันจะแพงขึ้นจากเชื้อธรรมดาเนี่ย ซึ่งปกติประมาณ 2,000 บาท เพิ่มขึ้นอีก100 เท่า คือ 200,000 บาท ต่อคนแต่ถ้าเป็นเชื้อดื้อยาเกือบทุกขนานมันจะเพิ่มขึ้นเป็น2 ล้านบาท ต่อคน เพราะฉะนั้นค่ารักษานี่แพงมากต้องใช้ความร่วมมือของคนไข้อย่างเต็มที่เลยเพราะเนื่องจากว่ายามันมีผลข้างเคียงเยอะและต้องฉีดยาด้วยนะครับบางคนต้องผ่าตัดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย การรักษาเนี่ย ยากมากแพงมากแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเสียชีวิตด้วย
ท้อมากคือ ความรู้สึกตอนนั้นต่อให้เราเกลียดใครขนาดไหนเราก็ไม่อยากให้คนคนนั้นต้องมาทนทุกข์ทรมานถึงขนาดเนี้ยค่ะ มันทรมานมากเพราะแบบ คือคิดว่าแบบยังไงก็ตายมันยังจะง่ายกว่าเพราะแบบ พอเราคิดแล้วหมอก็บอกว่าเราต้องกินยาอย่างเงี้ย2 ปีพอคิดว่าต้องเป็นอย่างนี้ถึง2 ปีอ่ะแบบ ตายง่ายกว่าค่ะ
หลังผู้ป่วยจามเอาเชื้อวัณโรคนี้ออกมามันจะลอยตัวอยู่ในอากาศได้นานถึง15 นาทีและบางครั้งมันตกลงสู่พื้นคนที่หายใจเอาฝุ่นละอองเข้าไปก็ติดเชื้อได้เคยมีการตรวจพบรอยโรคจากมัมมี่อายุกว่า 5,000 ปีเมื่อนำมาตรวจและบ่มเพาะก็ปรากฏว่ามันคือเชื้อวัณโรคนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความทนทานและการดื้อยาของมันได้ชัดเจน
มันเป็นเชื้อโรคที่ติดต่อได้แค่เราหายใจเข้าไปแค่นั้นเองแล้วแต่ละที่ที่เราไปเนี่ยเราไม่มีโอกาสรู้ได้เลยว่าใครเป็นมั่งเพราะว่าเชื้อโรคนี้เรามองไม่เห็นค่ะอย่างเช่นไปเดินห้างอย่างเงี้ยอาจจะมีคนเดินเดินอยู่แล้วเป็นเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยค่ะอยากให้ ทุกคนใส่ใจแล้วก็เหมือนตรวจเช็คดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีค่ะแล้วก็ ส่วนคนที่เป็นวัณโรคอยู่ก็ ไม่อยากให้แบบรู้สึกหดหู่อยากให้ ประมาณว่ามี สำนึกมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะก็คือเหมือนเราเป็นเราก็ต้องบอกคนอื่นต้องระวังตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นป้องกันตัวด้วยค่ะ
ก็ คิดนะฮะว่า ลูกเราอะ <laughs> คงไม่ได้อยู่ แล้วก็ คือทำใจไว้เลยอะคุยหมอหมอบอกว่ามันร้ายนะก็คือ3 เดือนหมอให้ทำใจว่า ถ้าเชื้อออกมาตัวเดียวของพ่อเขาเนี่ยก็คือดื้อยา5 ตัว ถ้าไม่ใช่ก็ถือเป็นโชคดีของน้องแคทไปนะอะไรเงี้ยพอ3 เดือนผลออกมาก็คือเป็นเชื้อตัวเดียวของพ่อเขา เราก็ ทำใจแล้วว่า ดูแลลูกให้ดีที่สุด
น้องแคทเป็นหนึ่งในผู้ป่วยที่รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดเพราะเธอยังมีใจสู้และพยายามรักษาตัวเองมากว่า2 ปีตลอดเวลาที่ป่วยเธอต้องป้องกันตัวเองอย่างดีเพราะกลัวคนอื่นจะติดโรคจากเธอปัจจุบันนี้เธอหายเป็นปลิดทิ้งแล้วครับ
คือวัณโรคเนี่ยติดต่อกันง่าย ติดต่อกันทางการหายใจ คือเราไม่จำเป็นต้องไปสัมผัสกับคนไข้นะครับเพียงแต่อยู่ในบริเวณที่ใกล้ชิดกับคนไข้นะครับหายใจเอาอากาศร่วมกันนะครับถ้าคนไข้เนี่ย ไอออกมาเชื้อโรคเนี่ยถ้าอยู่ในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศหรือในรถยนต์หรือว่าในรถไฟอะไรก็ตามนะ แล้วเชื้อโรคนี้จะล่องลอยอยู่ในอากาศแขวนลอยอยู่ในอากาศเป็นวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราโชคร้ายเนี่ยหายใจเอาอากาศที่ปนเปื้อนด้วยเชื้อโรคเนี่ยเราก็จะรับเชื้อเข้าไปนะครับแล้วคนปกติเนี่ยถึงแม้จะรับเชื้อเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ป่วย เพียงประมาณ5% เท่านั้นที่ป่วย ยกเว้นว่าเรามีภูมิต้านทานต่ำ
ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแค่หวัดเล็กๆน้อยๆการสวมหน้ากากอนามัยถือเป็นการรับผิดชอบที่น่าชื่นชมของผู้ป่วยยกเว้นคนไทยที่เรายังเขินอายกับเรื่องนี้อยู่ยังมีโรคใหม่ๆหรือเชื้อโรคที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นไข้หวัดนก วัณโรคดื้อยา และล่าสุดอย่างไข้หวัดเม็กซิโก วงการแพทย์เองก็ไม่สามารถคิดค้นวิธีการรักษาได้ทัน การป้องกันตนเองไว้ก่อนเบื้องต้น น่าจะช่วยได้ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ
คือปีนึงก็ประมาณ12คนและส่วนใหญ่ผู้ป่วยเหล่านี้จะไม่เสียชีวิต ภายใน 1-2 ปี อาจจะ3 ปี 4 ปี 5 ปีก็ได้เพราะก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาจะแพร่เชื้อให้กับคนอีกเท่าไหร่ถ้า3 ปีก็36คน ถึงแม้เขาจะเสียชีวิตไปแล้วก็มีคนใหม่ ป่วยมาแทนที่เขา และจำนวนมากกว่าเก่าด้วยมันโรคนี้ก็มีความแนวโน้มที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆขณะนี้ก็ พบในหลายๆประเทศแล้ว
เนื่องจากเป็นเชื้อโรคที่แพร่กระจายได้ทางอากาศ จึงทำให้ติดต่อได้ง่าย ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ผู้ที่รู้ตัวว่าเป็นพาหะ ควรระวังป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่ไปติดผู้อื่น ส่วนผู้ที่มีอาการเบื้องต้นอย่างที่ได้บอกไปแล้ว ก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ
พลิกแผนซ้อนแผน
ได้นะคะ
กลยุทธ์ตลบหลังโจรกระชากสร้อย
มีคนนำทองขาดมาขายอะค่ะ
ทองขาดพี่วิ่งอยู่ที่เกิดเหตุอยู่พี่ไอ้ตรง
สำหรับกิจกรรมสร้างความดีกับโออิชิปี 2 ได้เปิดกิจกรรมใหม่สำหรับผู้ที่สนใจในการร่วมกันแก้ปัญหาขยะด้วยการนำกระดาษเหลือใช้มาสร้างสรรค์ให้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์เช่นโต๊ะเก้าอี้ให้กับชุมชนได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปโดยกิจกรรมในครั้งนี้จะจัดขึ้นที่โรงเรียนวัดโคนอนลาดบำรุงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีในวันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคมนี้รายละเอียดเพิ่มเติมทาง www.thaitv.com ครับ เรื่องจริงผ่านจอ
ได้มีชายคนหนึ่งนะครับได้นำเอาสร้อยทองไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งในย่านบางปะกง ขณะที่เจ้าของร้านกำลังตรวจเช็คทองอยู่นั้น จู่ๆชายคนนี้ก็เกิดอาการกระวนกระวายวิ่งหนีออกจากร้านด้วยความตกใจ มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นภายในร้านทองแห่งนี้ นี่คืออีกเรื่องจริงที่ต้องติดตามครับ
ความโกลาหลภายในร้านทองแห่งนี้เกิดขึ้นหลัง